เขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์นะครับนำไป
ใส่ไปเลย ใส่เลย
ไว้ในกล่องรับรางวัลบน แท่นรับรางวัลนะครับเดี๋ยวเราจะจับของแจกของรางวัลนะครับ
อ่ะเข้าเส้นสตาร์ท
อย่าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งรีบนะเดี๋ยวน้ำมันมันไม่พอ
ของก๊อฟ
ใครที่มีหางบัตรนะครับรีบนำไปหย่อนนะครับ
อู่ช่างต้อง
เดี๋ยวเราจะจับกล่อง
เฮ้ย
ดันนะติดสองสเปด
ของรางวัลนะครับ
ลองใหม่หน่อยดิ
นะสองสเปด
ลองใหม่ดิโอ้แจ็คสอง
สองอย่าดับนะอย่าดับนะ โอ้โหเข้าเกียร์ช้าต่อเกียร์สองช้า ออกตัวถือว่าดีนะร้อยสามสิบแปดนะเวลามาที่เก้าจุดสอง้เก้าหนึ่งนะฮะ
โอ ย